สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้นะคะ ราคาพิเศษเลยค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ เป็นบ้านสไตล์บ้านกลางทุ่งและสวนนะคะ อยู่ที่ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตารางวาค่ะ พร้อมโอนฟรีและแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ แถมแอร์สองเครื่องค่ะ เครื่องทำน้ำร้อน เครื่องชงกาแฟค่ะ Wi-Fi กล้องวงจรปิดมี สี่ ตัว มีเครื่องกรองน้ำ มีบ่อเลี้ยงปลา คือเฟอร์นิเจอร์ให้หมดเลยนะคะ เจ้าของต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศค่ะ เลยตัดใจขายด้วยราคาถูกๆ เพราะไม่มีเวลากลับมาดูแลแล้วนั่นเองนะคะ สองห้องนอน หนึ่งห้องโถง หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องน้ำค่ะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคา หนึ่งล้านบาทค่ะทุกท่าน บรรยากาศกลางทุ่งนา มีความเป็นส่วนตัวนะคะ ท่านใดชอบความสงบ ชอบความเป็นส่วนตัวนะคะ แปลงนี้เลยค่ะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย และยังได้ราคาพิเศษด้วยนะคะ หนึ่งล้านบาทเท่านั้น บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ตารางวา สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่นะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรกันได้นะคะ ในวันนี้ JK โนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ